ถ่ายเขาจะถ่ายหนูหล่อๆ
ครับ วันนี้มาสวนทุเรียนของคุณพี่เบญจาเนาะ อยู่ตำบลทุ่งควายกิน จังหวัดระยอง
ครับ
ที่เอาแมกมามาฉีดแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เอาได้อยู่ใช้ดีอยู่
เหรอ ดีนี่คือ
ก็หนอนมันไม่มากินแมลงมันไม่กวนยอดอ่อนไง
เหรอหนอนแมลงไม่กวนยอดอ่อนเลย
ไม่กวน
อืม
เอามาช่วยเรื่องแมลงใช่ไหม
ละ แมลง
ครับ
แล้วแต่เราต้องใส่ยาแมลงผสมไปกับไอตัวแมกมา
อืมครับ
ครับผม
ก็ผสมไป
อืมแล้วฉีดไปกี่รอบแล้วครับนี่
ก็ หลายรอบก็ทุกรอบอะที่ใส่อะ
ใส่ทุกรอบเลย
ฉีดทุกรอบก็ต้องใส่ตัวนี้ทุกรอบอะ
ครับ
อืม
เพราะยาจับใบตัวอื่นเราไม่ได้ใช้เรามาเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้หมดเลย
อืม
แล้วมันก็เอาอยู่ยอดอ่อนมาก็ไม่มีแมลงกวนเนี่ย
ไม่มีแมลงกวนเลย
อืม
ไม่มี
ครับผม
ถ้ามีมันไม่รัดออกมาหรอกยอดไม่ออกแล้วยอดเบี้ยนหมด
ครับ อืม
ยอดมันด้วนเลย
ร่วนหมดเลย
เหลือแต่กลางเหลือแต่ก้าง
ไม่เหลือเลยแหละ แล้วตะการจริง
อืม
ลองผิด2 วันนะทำไม่ฉีดอะไม่เหลือแล้วยอดอ่อนน่ะ
อืม
เพี้ยจักจั่นกินเกลี้ยง
เหรอ
กินยอดอ่อนเพี้ยจักจั่นชอบกินใบอ่อนทุเรียนเนี่ย
เหรอ อืมแล้วฉีดห่างกันนานไหม
ทุก7 วัน
7 วันเพราะว่าตัวนี้มันเป็นป่าเนาะ
ทุก7 วัน
มันไม่ได้อยู่เดียวๆเป็นป่าเพราะว่าไอ้ มันก็มาเยอะทั้งข้างหลังเป็นป่ายาง
ใช่ป่ายางเพี้ยไฟ
เชื้อไฟเหรอ
ช่วง ใบยางร่วงเพี้ยไฟจะลง
อืมมันก็ออกจากนู่นก็มาหาเราเลย
เพี้ยไฟลงแล้วมันจะกินในนี่หมดเลย ใบอ่อนทุเรียน
อืม
เพี้ยไฟลายแดงเนี่ยมันจะกิน
อืม
อุ้ยทุเรียนโลกเยอะ
เหรอ
ทำใบอ่อนไม่ทันทำใบแก่ไม่ทันนี่เดี๋ยวก็ลาใบติดเดี๋ยวนู่นนี่นั่นโอ้
แต่ว่าเราเอาแมงมามาใช้นี่เอาอยู่
ก็เอาอยู่นะ
นะ
เอาอยู่
ปกติไม่ได้ถ้าไม่ได้ใช้นี่ ฉีดบ่อยไหม
เผลอๆ3 วันเอาแล้ว
มันต้องฉีดเหรอ3 วัน
ต้องฉีดเผลอๆเอาเผลอๆเอาไปมา อุ้ยเตี่ยใบทุเรียนแล้มจะมาอยู่นะ ฉีดแล้วอะไรจะฉีดอีกแล้วว่าเพิ่งได้4 วันเองก็4 วันก็มันเอามาอยู่ก็ต้องเอา
ก็ต้องเอา
ครับ
ก็ต้องเอาก็มันเอามาอยู่
แต่ตัวนี้ฉีดในอาทิตย์กว่าๆก็ยังอยู่ได้อยู่
ใช่ใช่ก็มันอยู่จริงๆนะ
เหรอ
อืม
เราก็ว่ามันก็ดีนะว่ามันถึงมันแพงมันก็ดีนะ
อืม ครับ
ครับ
ก็ใช้ได้อยู่
อืมคุมเพลี้ยคุมหนอนคุม
มันเอาได้ทีเดียวแหละ
อะไรได้อยู่ ก็ถือว่า
ก็น่ะภูมิใจอ่ะพอมามองยอดทุเรียนมันเหลือเว้ยมันมีอะไรมากวนมันเว้ยยอดเดือดมันรัดออกมาสมบูรณ์ดี เหลือยอดมายาวยาวน่ะ
อืม
ทุกแปลงอ่ะมันมีอะไรกวนอ่ะ
เป็นแบบนี้ทุกแปลงเลย
ทุกแปลงเลย
พี่มีกี่แปลงทั้งหมด
3 แปลง
3 แปลง